ดี ดับเบิลยู อาร์ เก้าสามศูนย์ เอ็ม สี่ จี แอล ที อี Mobile Router โดดเด่นด้วยดีไซน์ เพรียวบาง เล็กเบา พกพาสะดวก สามารถใส่ในกระเป๋าเดินทางหรือกระเป๋าเสื้อได้ รองรับนาโนซิมของทุกเครือข่ายในประเทศ กระจาย Wi-Fi ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ตามมาตรฐาน แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง บี จี เอ็น รองรับ แอล ที อี มาตรฐาน แคท สี่ พร้อมการดาวน์โหลดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec และอัปโหลดสูงสุด ห้าสิบ เมกะบิต per sec ความเร็วขึ้นอยู่กับพื้นที่ให้บริการตามแพ็กเกจซิม เชื่อมต่อได้สูงสุด แปด อุปกรณ์ และแบตเตอรี่โพลีไลออนขนาด สองพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์งานได้ยาวนาน แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง จัดการง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Dlink Mobile Connect ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android สวยงามประสิทธิภาพสูงและพกพาสะดวกเหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่ไม่หยุดนิ่ง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ฮอตไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์สอง สี่หนึ่งเก้า ศูนย์ห้าห้า Facebook King I.T. Network ไลน์ แอด แอด ไซน์ King I.T.